เกินไปมันก็ตั้งไม่ได้น้ำอ่ะ เราต้องหาที่แบบมันแบบโดดได้ง่ายๆอ่ะ เออ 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 อย่าวางดิ เออ เก็บไว้ เอาล่ะเรามาหาแร่ไม่ใช่แร่นี้ ผมไม่ได้สายเครื่องจักรนะ ผมเป็นสายขุดเหมือง เออ ผมนี่ชอบขุดเหมืองอยู่นะ เมื่อก่อนน่ะ แต่ตอนนี้ไม่ เพราะผมเกลียดตัวนี้ไง มันอย่างนั้นแล้วนะ มันยิงผมอ่ะ ใครยิงวะ เออไม่กล่าวเลยอ่ะ อยู่นี่ผมก็โดนปุ้ม เข้าไป headshot เลย headshot เอ้ยนี่ขุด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 โอ้แล้วถ่ายเอ้ยมาปุ๊บก็อุ้ยตกใจตกใจนิดหน่อยอุ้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 ยเรามาสู้กันกลางแจ้งดีกว่าพวกเออเออเออกลางแจ้งนี่แหละอุ้ยของดี ใส่เข้าไป เออยัดเข้าไปดิ เออโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้มาสอนเล่นครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเหล็กอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเออเกลียดอ่ะเอาละเรามาผลิตเนื้อผลิตแบบว่าแล้วแบบเนี่ยเอาละอัปเกรดก่อนนะ เราต้องอัปเกรดตัวเองก่อนเราไปเราไม่มีอะไรบ้างเปล่าเราจะตาย เราต้องมีความนอนแป๊บเออนั่นแหละนั่นแหละนะเราต้องเน้นเกาะก่อนนะเน้นเกาะเน้น damage นี่ไม่ได้นะ damage ปุ๊บเราไม่มีเราบาง ผมมี damage แล้ว damage เราใช้นี่แหละ ซึ่งเรามีสปาร์ตาอยู่นะมันเหมือนสปาร์ตาเลยนะมันเหมือนสปาร์ตาแต่ไม่ใช่สปาร์ตานะสปาร์ตาก็เป็นดาบไปแหละ แต่แค่มีด้านหนึ่งหรือเปล่าจะไม่ผิด อันนี้ไม่รู้นะเก็บความรู้หรือเปล่าเออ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 ได้สักทีเออเอาล่ะเราจะทำสิ่งที่ basic basic มากเลยก็คือโล่เราไม่มีโล่ใช่โล่ต้องการโล่อย่างด่วนเลยโล่นี่ของสำคัญของผมอ่าฮะสร้างชุดเกราะแล้วกันนะชุดเกราะมันดีกว่าชุดเกราะเนี่ยมันใช่แปดใช่ไหมเนี่ยเล่นหมวกเองเหรอโอเคเรื่องหมวกมาเออยังนี่กันนะแทนเออเออเออทำอะไรวะเนี่ยไม่ยังมีอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคปิดปิดสิปิดสิโอ้มือผมเป็นไรเนี่ยเออเอาประตูนี่แหมแม่กลัวแม่ค้าอีกมันมีฟิสิกส์ตอนไหนวะเนี่ยปกติมันต้องทะลุไม่ใช่เหรอโอ้ มันต้องแหกกฎฟิสิกส์สิ เออวัง creeper ไม่ใช่ ไม่ใช่ creeper นี่มัน raptor ผมก็เมาแล้วเนี่ย โอ้ยโดน creeper บ่อยเกิน <laughs> มันเมาแล้ว creeper มันระเบิดผมจนผมหลอนแล้วเนี่ย ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย โอ้โหในเสาสู้กันเอง ไม่ใช่เนี่ยมันเหยียบกระบองเพชร โอ้ รีบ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 ลงเร็วรีบลงเร็วรีบลงเร็ว โอเคจุบจุบจุบเออ อึบเฮ้ย เฮ้ย นอนกลับบ้านดีกว่าไหมเนี่ย ไม่ทำอะไรเนี่ย มันทรมานตัวเองปะเนี่ย ลงถ้ำแล้วมันโดด PNG อย่างนี้ PNG มาเราไป เปลี่ยนสายดีกว่านะ เป็นสายนักสำรวจดีกว่า เอาล่ะเรามาดูชีวิตจำลังของไข่ ไม่อะเรามาดูดีกว่า เรามาดูอะไรที่มันน่าสนใจวันนี้นะคือไดโนเสาร์หลากหลายประเภทยังไง เอาล่ะมันมีเยอะนะ ซึ่งผมไม่เห็นไม่แล้ว เออเดี๋ยวก็ไม่เห็นดีนะ อยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ทั่วอ่ะ มันอยู่ไกลด้วยแหละ มันไม่ได้อยู่ใกล้ได้ไงนะ เออ มันมีเสือชีตาหรือ เสือดาวมั้ง อันนี้ก็ บอกไม่ปลอดภัยอ่ะวันนี้ก็ไม่ปลอดภัยอ่ะ มีหลายสีด้วย นี่มันหลาย skin จังเลยอะซื้อ skin มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ไม่มี มันต้องมีด้วยสิ่งนี้กันนะ มันความจริงอะ เออ มันคงอาจจะไม่เจอแต่ผมจะ มั่นใจแน่ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวบอกว่าโดนไอ้ตัวนู้นซอยจุหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย โดนซอยจุหมดแล้วเหรอ อย่ามองหน้าอย่างนั้นดิ มันน่ากลัว ผมเป็นอะไรที่ระหวาดระแวงเลย เล่นแมทเล่นมดนี้ ซื้อโคตรระหวาดระแวงเลยอะมองหน้าไม่ได้เลยอะมองหน้าผมแล้วผมกลัว เฮ้ย นั่นไงทุกคน แมงมอส แมนมอสแมนมอส แมนมอส ผมเจอแมนมอสแล้วแมนมอสโอ้ยน้ำอะไรวะเนี่ย น้ำตื้นมั้งนะไม่รู้หรือไง เออ กระโดดปากกลัวเออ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  เออ นักปีนเขา ผมนี่ชำนาญเรื่องนี้มากเลย เออ ขุดเองก็ได้ปะ เออโอ้ยลำบากตัวเองจริงๆลำบากมากเลยอะแถมเสียเวลาฟรีด้วย เออเสือชีตาเสือดาว เสือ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  เหลือเรา ตาเล็กมากเลยอะ โอ้ เสือดาวเหรอ ลายเหมือนดาว นี่ช้างแม่มด ทุกคน ทุกคนดูดี ดูดีนะ ดู ดู มัน TNT หรือมันอะ เดี๋ยวมันระเบิดชัดๆ เลย ใครระเบิดยัดตูดเป็นแทงแม่มดวะเนี่ย เออ ไม่มีแล้วครับพี่ มีอยู่ประมาณกี่ตัววะเนี่ย อุ้ย เสาเยอะนะ เฮ้ย นั่นมันตัวแหลงวะน่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นไอตัวเหมือนหนูอะ ไม่ผิดนะ เหมือนหนู ตีแรงอะ โอ้ ควรระวังด้วยแหละในเกมอาร์คน่ะ มันเหมือนจะเป็นสร้างรังอะไรสักอย่างอะ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ หนูอะ มันเหมือนไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมเคยเล่นอยู่ โอ้ย ใจเย็นนะ ผมเคยก็เดินเข้ามาเลย เดินมา โอ้ย เว้ย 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 ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอ๊ย โอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว แม่มด แม่มด ช่วยผมด้วย ผมกินกล้วยอยู่หลังคา เฮ้ย ดู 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 เฮ้ย เฮ้ย แกจะฆ่าใช่ไหม เออ สั่นหัวขนาดนั้น มัน กูไม่ทำอะไร มันแค้นมันเนี่ย เฮ้ย พี่ ผมไม่ทำอะไรเลยนะ ขอจะฆ่าแก จะฆ่าแก จะฆ่า จะฆ่า โอ้โห มันจะเอา โอ้ สวัสดีครับพี่ชาย มันเดินมาจากไหนวะเนี่ย ไปแล้ว บาย บายบาย ไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว เดี๋ยวใครมาสู้นะพี่ชาย